สุขธรรมะสวัสดีทุกท่านวันนี้นะก็ เป็นวันเตรียมงานทำบุญก่อเจดีย์ทรายที่วัดเสลานาก๊อก ตำบลห้วยสำราญอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งจะจัด ให้พุทธศาสนิกชนชาวบ้านญาติโยมชาวบ้านเสลานาก๊อก บ้านนาก๊อกกลางนาก๊อกตะวันออกและก็บ้านใกล้เรือนเคียงตลอดถึงบ้านครุนตะวังบ้านชนำบ้านยางชุมพูนตำรวจ และพุทธศาสนิกชนทั่วไปได้ทำบุญก่อเจดีย์ทรายกันก็กำหนดการ ก็วันที่สี่พฤษภาคมวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนหก นะตามปกติแล้ววันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนหกเป็นวันวิสาขบูชาแต่ปีนี้เป็นปีอธิกมาสคือเดือนเกิน ก็เลื่อนจากเดือนหกไปเป็นเดือนเจ็ดวันวิสาขบูชาแต่ว่าที่วัดเสลานาก๊อกในวันที่สี่พฤษภาคมนะก็เชิญชวนญาติโยมพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญก่อเจดีย์ทรายเป็นพุทธบูชา และก็วันที่ห้าพฤษภาคมนะ ตักบาตรเนาะฉลองเจดีย์ทรายของเรา ดังนั้นท่านใดที่ว่างก็ขอเจริญพรเนาะมาร่วม ทำบุญก่อเจดีย์ทรายขนทรายเข้าวัดเพื่อชดเชยเนาะตามคติโบราณเพื่อเป็นการชดเชยดินที่เราติดมือติดเท้าติดรองเท้าออกจากวัดก็จะเป็นบาปเป็นอกุศลก็เลยต้องมีการ ทำบุญก่อเจดีย์ทรายเพื่อถมที่วัดให้สูงขึ้นและก็ทดแทน ดินทุกเม็ด ที่เราที่ติดเท้าติดมือเราออกไปด้วยเนาะท่านแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นพุทธบูชา จำลองแบบตาม ในหนังสือเรื่องอัตโนคือบุพกรรมของพระพุทธองค์ในหนังสือทั้งหมดที่ พระพุทธองค์ได้บรรลุและก็มีผู้คนมาต้อนรับประดับประดาตกแต่งมากมายเพราะว่าพระพุทธองค์นั้นเคย ทำความสะอาดก่อเจดีย์ทรายประดับธงผ้า ดังนั้นก็เลยมีประเพณีก่อเจดีย์ทรายและก็เพื่อเป็นการบูชา อธิธาตุ ของพระอริยบุคคลพระอรหันต์ต่างๆด้วยนะทุกท่านก็ดังนั้นก็เรียนเชิญเจริญพรทุกท่าน ร่วมทำบุญก่อเจดีย์ทรายกันนะที่วัดเสลานาก๊อกในวันที่สี่พฤษภาคม นี้นะทุกท่าน ก็ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการเตรียมงานก็พาทุกท่านดูการเตรียมงานนะช่วงของการเตรียมงานนะเตรียมงานกำลังปิ้น ซองเชิญชวนญาติโยมทำบุญเนาะเพราะว่า ต้องมีการ ปิ้นซองเชิญชวนญาติโยมเพราะว่า จะจะได้ปัจจัยเนาะเป็น รางวีรางวัลหรืออาจจะมีศรัทธาญาติโยม มาร่วมเป็นเจ้าภาพน้ำปานะอาหารการกินส่งเสริมเยาวชนลูกหลานญาติโยม ได้มีอาหารรับประทานในช่วงก่อเจดีย์ทรายนะทุกท่าน นั่นก็ท่านใดที่จะร่วมจะทำบุญกันก็ขอเจริญพรนะ ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมทำบุญก่อเจดีย์ทรายกัน ในส่วนของด้านนอกนะพระคุณเจ้าก็กำลัง พับซองและก็ประทับตราพับซอง เพื่อแจกจ่ายซองฎีกาไปบอกบุญญาติโยม ได้ร่วมทำบุญก่อเจดีย์ทรายกันนะซึ่ง ประเพณีก่อเจดีย์ทรายก็เป็นประเพณีที่ ประพฤติปฏิบัติมาตั้งแต่โบราณกาลหลังจากที่ ได้นิมนต์อัญเชิญพระพุทธรูปลงมาจากตำหนักลงมาจากกุฏิวิหารแล้วก็จะมีการแห่พระพุทธรูปสรงน้ำในช่วง วันสงกรานต์และหลังจากที่ก่อนจะอัญเชิญพระพุทธรูปประดิษฐานไป ยังตำหนักอย่างที่ท่านอยู่อาศัยก็จะมีการก่อเจดีย์ทราย เพื่อเป็นพุทธบูชาเพื่อขอขมายกเชิดชูเนาะพระแม่ธรณีที่เราได้อาศัยได้อยู่ได้กินทำมาหากินเลี้ยงชีพเพราะว่าอาศัย ดินคือแม่พระธรณีนะเราก็มีการ ยกยอเชิดชูคุณของแผ่นดิน ที่เราอยู่อาศัยให้ท่านได้ ให้เราท่านทั้งหลายได้ระลึกนึกถึงกันและก็เป็นการถวายเป็นพุทธบูชาและก็เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาของเราให้เจริญให้ก้าวหน้า มั่นคงต่อไปนะทุกท่านก็อย่างหนึ่งก็เป็นการใช้หนี้สงฆ์เราว่าบางทีเราก็อาจจะ เอาของสงฆ์ไปว่าจะเป็นผลไม้รากไม้ข้าวปลาอาหารต่างๆ หรือดินที่ติดรองเท้าติดมือเราไปนะก็ ถึงช่วงเทศกาลก็จะมีการทำบุญก่อเจดีย์ทรายบางคนก็ขนทรายขนดินมาจากในบ้านมาร่วมทำบุญก่อเจดีย์ทรายมีการประดับตกแต่งดอกไม้กันดังนั้นในวันที่สี่พฤษภาคมนี้นะทุกท่านก็ขอเจริญพรทุกท่านได้ร่วมทำบุญก่อเจดีย์ทรายกันเนาะ เพื่อเป็นพุทธบูชาเพื่อสืบสานประเพณีก่อเจดีย์ทราย และก็เป็นการถมที่วัดที่ต่ำให้สูงขึ้นที่ ไหนต่ำที่ไหนไม่เรียบก็จะมีการถมที่เพิ่มเติมมาแต่ว่าทำ ที่วัดให้สูงขึ้นให้สะอาดให้โล่งให้เตียนนะเป็นระเบียบเรียบร้อยกันนะ นั้นก็วันที่สี่พฤษภาคมนะก็ขอเจริญพรนะทุกท่านร่วมกันทำบุญก่อเจดีย์ทรายที่วัดเสลานาก๊อกตำบลห้วยสำราญ อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะแต่ในช่วงนี้ก็กำลังเตรียมซองนะเตรียมซอง เพื่อบอกบุญไปยังญาติโยมนะก็ท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะร่วมทำบุญก็ขอเจริญพรนะทุกท่าน ก็วันนี้วันนี้เมื่อวานนี้ก็หมึกหมดนะ วันนี้ก็ได้ไป ซื้อหมึกแล้วก็ส่วนตราประทับหลวงตาก็ไม่รู้เก็บไว้ที่ไหนกว่าจะหาเจอก็ นานเหมือนกันเป็นวันนะก็นี่ก็ใช้การได้ลงตัวอารมณ์ดีขึ้นแล้ว หลังจากที่วันก่อนแล้วก็วันนี้นะจนเช้ามา ทุกอย่างก็ลงตัวนะว่าบุญมีวาสนาถึงจะทำให้การงานงานการเนาะที่ค้างๆก็ลุล่วงไปด้วยดีนะทุกท่าน สาธุนะในยามนี้นะก็ตรงนี้ก็จะสร้างเป็น สำนักงานเจ้าอาวาสวัดเสลานาก๊อกเพื่อรองรับพระอาคันตุกะและก็ศรัทธาญาติโยมที่มาทำบุญ นะนะก็จะพาไปดู ตรงนี้ก็จะเป็นเนาะ ลานธรรมลานพระพุทธรูป สมเด็จ จักรพรรดิเนาะจักรพรรดิ นะบรรยากาศ รถที่ขนดินนะ ถมที่ถมทางถมบ้านนะก็ ตอนเย็นๆนะก็จะเอาดินมาลงไว้ที่วัด เพื่อเตรียมการก่อเจดีย์ทรายวันละกองวันละกองก็เอามาเยอะจำนวนห้ากองเพื่อ เตรียมการทำบุญก่อเจดีย์ทรายขนทรายเข้าวัดเป็นพุทธบูชา และก็ยกย่องเชิดชู พระแม่ธรณีให้ มีจิตใจนอบน้อมใน หลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ทุกท่าน นี่ในส่วนเจดีย์ทรายที่เราจะก่อในวันที่สี่ พฤษภาคมนี้วันพระ วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกปกติแล้วจะเป็นวัน วิสาขบูชาแต่ว่าปีนี้เป็นปีอธิกมาสแปดสองหน นะทุกท่านก็เลย วิสาขปีนี้ก็เลื่อนจากเดือนหกไปเป็นเดือนเจ็ดคือวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดนะทุกท่าน ในส่วนนี้ก็เจดีย์ทรายของเรา ก็ได้รับศรัทธาการบริจาคดินจาก ทีมงานขุดดิน ขนดินนะถมที่ถมทางนะ ตอนเย็นๆก็จะเอามา ถวายวัดวันละกองวันละกองวันละรถวันละรถทุกท่าน ก็ร่วมกันก่อเจดีย์ทรายกันนะที่วัดเสลานาก๊อกในวันที่สี่ พฤษภาคมนี้ก็วันที่ห้าก็ทำบุญตักบาตร ด้วยกันนะทุกท่านทุกคน
สี่พฤษภาคมนี้ เชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมทำบุญก่อเจดีย์ทรายถวายเป็นพุทธบูชา ณ วัดเสลานาก๊อก ตำบลห้วยสำราญ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้น